ทุกคนคะวันนี้เปิ้ลอยากจะมาแนะนำทุกคนให้ทานผักกันมากขึ้นในแต่ละวันค่ะเราเลยจัดเซตผักออร์แกนิคสุดคุ้มให้กับทุกครอบครัวไว้มีติดบ้านนะคะผักอะไรบ้างมันจะมีทั้ง superfood ของเราคืออิตาเลียนเคลค่ะที่เอาไปผัดก็ได้เอาไปกินเป็นสลัดก็ได้นะคะหรือจะเอาไปยำก็ได้หรือจะใส่ในทุกเมนูก็ได้หรือว่าผักสลัดติดบ้านค่ะกินได้กับทุกเมนูมะเขือเทศนะคะหรือว่าจะเป็นฟักทองค่ะและก็เป็นไข่ไก่ที่ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะกินไข่กันอยู่แล้วนะคะอยากจะให้ทุกคนสุขภาพดีกันทุกครอบครัวมากยิ่งขึ้นเราต้องหันมาใส่ใจสุขภาพของเราเพื่อเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อโรคไปด้วยกันนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ลองถามตัวเองค่ะว่าสุขภาพคุณดีแล้วหรือยังเราควรมีเซตผักออร์แกนิค ติดบ้านไว้นะคะอย่าลืมนะคะลองไปสั่งกันเลยค่ะ